ดวงชะตาของปีเกิดปีระกาประจำเดือน สำหรับผู้ที่เกิดปีระกาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นดวงดาวได้เรียงตัวในตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ต่อชาวปีระกาส่งผลให้หลายๆด้านของชีวิตมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายบางประการที่จะช่วยให้คุณได้เติบโตและพัฒนาตนเองมาดูกันว่าแต่ละด้านของชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านการงาน โอกาสแห่งความก้าวหน้า ในช่วงต้นเดือนดาวอังคารจะส่งอิทธิพลด้านบวกต่อการงานของชาวปีระกาทำให้คุณมีพลัง และแรงบันดาลใจในการทำงานอย่างเต็มเปี่ยมคุณจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพร้อมที่จะรับความท้าทาย ในหน้าที่การงานนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆต่อผู้บังคับบัญชาหรือเริ่มต้นโครงการที่คุณวางแผนไว้นานแล้ว อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับอุปสรรคบางประการในที่ทำงาน อาจมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือมีปัญหาในการสื่อสารกับทีมนี่เป็นโอกาสที่ดีในการฝึกฝนทักษะการแก้ปัญหาและการทำงานร่วมกับผู้อื่น พยายามรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย และใช้ความสามารถในการประนีประนอมของคุณให้เป็นประโยชน์ ช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งอิทธิพลดีต่อการงานของคุณทำให้มีโอกาสก้าวหน้า ในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน อาจมีการเลื่อนตำแหน่งการได้รับมอบหมายโครงการสำคัญหรือแม้กระทั่งข้อเสนองานใหม่ ที่น่าสนใจนี่เป็นช่วงเวลาที่คุณควรแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่อย่าลังเลที่จะรับความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นเพราะมันจะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาอาชีพของคุณ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ คุณจะมีไหวพริบทางธุรกิจที่แหลมคม และสามารถมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้ามอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนขนาดใหญ่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ด้านการเงินความมั่งคั่งกำลังจะมาเยือน ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ต่อการเงินของชาวปีระกาคุณจะพบว่ามีโอกาสในการเพิ่มรายได้มากขึ้น อาจเป็นจากการทำงานล่วงเวลาการรับงานพิเศษ หรือแม้แต่การลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนดี ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน เช่นการได้รับโบนัส การปรับเงินเดือน หรือการได้รับเงินก้อนที่รอคอยมานานนี่เป็นโอกาสดีที่จะวางแผนการเงินระยะยาวคุณควรพิจารณาการออมหรือการลงทุนเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินอื่นๆ นี่เป็นเครื่องเตือนใจให้คุณระมัดระวังในการใช้จ่ายและควรมีเงินสำรองไว้สำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ช่วงปลายเดือนดาวเสาร์จะส่งอิทธิพลให้คุณมีวินัยทางการเงินมากขึ้น คุณจะรู้สึกมีแรงจูงใจ ในการจัดการการเงินอย่างมีประสิทธิภาพนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนงบประมาณตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและวางแผนการออมหรือการลงทุนระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุน ควรพิจารณาการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคง และให้ผลตอบแทนในระยะยาวเช่นอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนรวมแต่ก็ควรระมัดระวังและไม่ควรเสี่ยงมากเกินไปการปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินอาจเป็นทางเลือกที่ดีในช่วงนี้ โอกาสที่เข้ามาจังหวะทองแห่งชีวิต เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสสำหรับชาวปีระกาดวงดาวเรียงตัวในตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ ทำให้คุณมีโอกาสได้พบกับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้น ในด้านการงานคุณอาจได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจ หรือมีโอกาสได้ร่วมงานกับบุคคลสำคัญในวงการนี้เป็นโอกาสที่คุณไม่ควรพลาด ควรเตรียมตัวให้พร้อมและแสดงความสามารถของคุณออกมาให้เต็มที่ ในด้านการศึกษาหากคุณกำลังมองหาโอกาสในการพัฒนาตนเองนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสมัครเรียนต่อหรือเข้าร่วมการอบรมที่จะช่วยเพิ่มพูนทักษะของคุณอาจมีทุนการศึกษาหรือโครงการแลกเปลี่ยน ที่น่าสนใจเข้ามาให้คุณได้พิจารณา สำหรับผู้ที่สนใจในการเดินทางหรือย้ายถิ่นฐานเดือนนี้อาจมีโอกาสที่น่าตื่นเต้นรออยู่คุณอาจได้รับข้อเสนอให้ไปทำงานหรือศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือมีโอกาสได้เดินทางไปในที่ที่คุณใฝ่ฝันมานาน นอกจากนี้ในด้านความสัมพันธ์คุณอาจได้พบกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพใหม่ หรือความสัมพันธ์ในเชิงโรแมนติกสิ่งสำคัญคือต้องเปิดใจและพร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามามากมายแต่คุณ ควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจไม่ควรรีบร้อน หรือตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ควรพิจารณาข้อดีข้อเสียให้รอบคอบก่อนตัดสินใจรับโอกาสใดๆด้านความรักเสน่ห์จรัสความรักเบ่งบาน ในเดือนนี้ดวงความรักของชาวปีระกาจะเจิดจรัสอย่างมากดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักจะส่งอิทธิพลดีต่อคุณทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจผู้คนรอบข้างอย่างน่าประหลาดใจ สำหรับคนโสดนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่คุณอาจได้พบกับคนพิเศษ ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงอาจเป็นการพบกันโดยบังเอิญในงานสังคม หรือผ่านการแนะนำจากเพื่อนสนิทความมั่นใจในตัวเองของคุณจะสูงขึ้น ทำให้คุณกล้าที่จะเข้าหาคนที่คุณสนใจมากขึ้นอย่าลังเลที่จะแสดงความรู้สึกของคุณออกมาเพราะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในความรักมีสูงมากในช่วงนี้ สำหรับคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานานเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูความสัมพันธ์คุณและคู่รักจะรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นมีความเข้าใจกันลึกซึ้งยิ่งขึ้นนี่เป็นโอกาสดีในการวางแผนอนาคตร่วมกัน